สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมก๊อฟจากช่อง Sport Comment นะครับ เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับ ทีมคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับของเจชนาธิปสามารถเอาชนะชิมิสึเอสพราวไป 5-2 ครับ ซึ่งชนะคุงของพวกเราชาวไทยนะครับ สามารถทำได้1 แอสซิสต์อีกแล้วนะครับผม แต่ที่น่าเสียดายครับไม่สามารถทำประตูได้ แต่ก็เกือบไปนะครับ เสียดายโดนจับล้ำหน้าไปเสียก่อน หลังจากจบเกมแฟนๆชาวไทยนะครับ จะมีความคิดเห็นกันอย่างไร สามารถไปชมได้ในคลิปเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังการรบกวนเพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร รับรองว่ามีอะไรอะไรที่น่าสนใจนะครับ มาเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันแทบทุกวันเลยนะครับ เอาล่ะครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ ลุยกันเลยดีกว่าครับผม ความคิดเห็นแรกนะครับ คิดว่าปีนี้เจน่าจะยิงได้น้อย เพราะโค้ชมิชาให้เจลงมาต่ำกว่าเดิม เพื่อมาล้วงบอลแล้วก็ชากลากเลื้อย แล้วแทงทะลุช่องคิดว่าปีนี้ เป็นเทพเจ้าแอสซิสต์แน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะครับ บอลระดับเจลีกต้องรุม 4 นักเตะคนนี้ไม่ธรรมดาแน่ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ดึงกองหลังมาซะเยอะเลย ตัวยิงเนี่ยลงเป็นถนนในกรุงเทพช่วงสงกรานต์เลย <laughs> ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ ปีนี้ เจเล่นไม่กดดันเท่ากับปีก่อน ปีก่อนเจต้องพิสูจน์ตัวเองหลายอย่างเพื่อสัญญาที่ถาวร ต้องพยายามยิงประตูให้ได้มากที่สุด เพื่อสร้างความแตกต่าง แต่ปีนี้พวกที่ต้องพิสูจน์ตัวเองคือ พวกกองหน้าที่ซื้อมาใหม่ และเจได้กลับมาเล่นในตำแหน่งที่ถนัดที่สุด และสิ่งที่เจถนัดที่สุดคือการผ่านบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมทำประตู และเมื่อกองหน้าฝากผีฝากไข้ได้ มิชา มีหน้าที่อย่างเดียว คือปั้นเจให้เป็นอินเนสตาแห่งซัปโปโร ถ้าหน้ายังยิงได้แบบนี้ เจจะเป็นผู้เล่นที่แอสซิสต์อันดับต้นๆเจลีกแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดึงผู้เล่น 4 คนเข้ามาหาตัวเอง แล้วเปิดบอลให้เพื่อนเจเล่นฉลาดมากสุดยอดจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ดึงกองหลังมาเป็นขโยง เจจ่ายอย่างสวย ฝากบอกไอ้โลเปส ส่งบอลคืนให้เจบ้างนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นที่น่าสนใจนะครับ ความคิดเห็นต่อไป ทีมเยือนเคยปฏิเสธเจ แอสซิสต์โชว์แม่งซะเลย และจากความคิดเห็นดังกล่าวนะครับ มีแฟนบอลท่านหนึ่งนะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อท้ายไว้ว่า ใช่ครับ เพื่อนชวนมาเล่นแล้วแต่ผู้บริหารไม่เอา ซึ่งเมื่อประมาณ 2 ปีก่อนนะครับ เจชนาธิปของเราเนี่ยนะ เคยมาทดสอบฝีเท้ากับทีมชิมิสึนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชิมิสึ วันนี้ที่เสียประตูเยอะเพราะว่ากองหลังชิมิสึ มัวแต่กลัวเจมากไป เลยเน้นไปประกบเจ โดยไม่ได้พะวงกองหน้าของซัปโปโรที่วิ่งแทรกมา กองหลังเลยเสียขบวนและเกิดช่องโหว่ชิมิสุ คงคิดว่าเจเป็นตัวที่อันตรายที่สุดของซัปโปโรเลยประกบเป็นพิเศษสุดยอดเลยครับเจ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เจโชคไม่ค่อยดีแต่เล่นดี ยิงเข้าก็ไม่เห็นจะล้ำหน้าตรงไหน และจากความคิดเห็นนี้นะครับ มีแฟนบอลท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ต่อท้ายไว้ว่า ถูกทำฟาวล์เห็นถึงตั้ง2ครั้ง แต่ก็ไม่ได้ฟาวล์อีก กรรมการใจดำกับเจจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ วันนี้วิ่งเยอะอีกแล้ว เสียดายลูกที่ยิงเข้าไปแล้วกรรมการเป่าล้ำหน้าเนาะ ส่วนตัวเห็นว่าเจ ฟังและเข้าใจรู้ภาษาได้เยอะขึ้นมากเลยนะตอนนี้เก่งมาก ความคิดเห็นต่อไป แอนเดอร์สันยิงได้4ลูกก็จริง แต่หลายจังหวะก็ยังหวงบอลเกิน ทั้งที่เพื่อนร่วมทีมอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า แต่ก็ไม่จ่ายฝืนเลี้ยงจะไปยิงเองตลอด และจากความคิดเห็นนี้นะครับ มีแฟนบอลท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ต่อท้ายไว้ว่า บอกตามตรง ยังเล่นไม่ดีเท่ากับซูซูกิกับเฟอร์นันเดสเลยนะ เจชงให้หลายลูก ยิงไม่ได้แถมยังหวงบอลอีก ซึ่งน่าจะได้อีกหลายประตูด้วยซ้ำ แต่มีดีตรงที่ขยันวิ่งไปช่วยเล่นเกมรับ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เอาจริงๆ เหมือนแอนเดอร์สันจะเด่นนะ แต่เจเด่นทั้งเกมในจังหวะที่พาบอลมาสามารถดึงตัวประกบ คนอื่นๆมาอยู่กับเจได้ 3-4 ตัว และในขณะที่ไม่มีบอล เจแม่งก็สามารถดึงตัวประกบให้เพื่อนอีก โอ้โห นี่มันจะเกินไปแล้ว เอาละครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับเกมนัดนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนได้ดูแบบ full match นะ สามารถมาคอมเมนต์ สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ช่องด้านล่างนะครับ โอเค ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆก่อนใครนะครับ จนกว่าเราจะได้พบกันใหม่ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ